สวัสดีครับ สอนไทยสไตล์ครูปัก วันนี้มีเรื่องมาเล่าครับ นักศึกษาจีนที่เคยสอนมาส่วนใหญ่จะเล่าให้ฟังว่า การเรียนการสอนที่ประเทศจีนนั้นค่อนข้างมีความกดดัน มีความเครียด อาจารย์ที่สอนมักจะมาทำหน้าที่สอนให้ความรู้ แล้วก็กลับไป เมื่อครูมาสอนแบบอึดอัดเคร่งเครียด การเรียนการสอนก็เป็นแบบอึดอัดและก็เคร่งเครียด แต่นักศึกษาก็ต้องพยายามตั้งใจเรียนเพราะว่าต้องการได้ความรู้ แต่เมื่อพวกเขามีโอกาสมาเรียนที่ประเทศไทยในหนึ่งปีการศึกษา มีโอกาสได้เรียนในบรรยากาศที่สบายๆ ได้มีโอกาสสัมผัสกับการเรียนการสอนในรูปแบบของวัฒนธรรมไทย ที่ครูอาจารย์จะเป็นเหมือนพี่เลี้ยงคอยดูแล ไม่ใช่คนที่จะนำความรู้มามอบให้แต่เพียงอย่างเดียว ชีวิตที่ไม่ค่อยมีการแข่งขัน ชีวิตส่วนตัวที่เรียบง่าย ก็ช่วยเสริมให้บรรยากาศการเรียนการสอนนั้นสนุกสนาน มีความเป็นกันเองและก็ไม่น่าเบื่อ โดยเฉพาะครูอาจารย์รุ่นใหม่ที่มีความเข้าใจสังคมโลกที่มีการเปลี่ยนแปลง เข้าใจความรู้สึกใช้ภาษาที่ทันสมัย สิ่งนี้ช่วยเสริมสร้างแรงจูงใจในการเรียนให้กับนักศึกษาจีนได้เป็นอย่างมาก และช่วยทำให้การเรียนภาษาที่สองมีสีสันสนุกสนาน บวกกับเทคนิคการสอนใหม่ๆที่เร้าใจ ส่งผลให้การเรียนภาษาไทยของนักศึกษาจีนเนี่ยนะครับ มีความก้าวหน้าและมีประสิทธิผลในเชิงบวกอีกด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ทำอย่างไรก็ได้ให้บรรยากาศการเรียนการสอนนั้นสนุก ถ้านักศึกษาเขาสนุกและมีความสุข เขาจะต้องการความรู้เองครับ